สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับช่อง NAO Ontour ชีวิตนักเดินทางนะวันนี้นาโอก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชมบรรยากาศเนาะ กลางทุ่งนานะครับ บริเวณ ต่างจังหวัดเนาะที่ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะครับ หลายคนนะครับที่อยากจะได้ออกมา สู่ธรรมชาติแบบนาโอนะครับ ใน แบบวันนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะ จะมีข้าวกำลัง ออกรวงเลยนะครับ นี่เพื่อนๆเนาะ เขียวขจีเลยครับ ตามท้องทุ่งนี่มีสีเขียวเป็นพื้นที่ที่มีสีเขียวเลยนะครับเพื่อนๆ หลายท่านก็อยากจะเดินทางออกมาแบบนาโอนะครับ ในการ มาสูดอากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะท้องทุ่งนาเนาะ ที่ต่างจังหวัดแบบนี้นะครับ ถ้าในเมืองนี้จะไม่มีภาพแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่จะให้ได้รับชมเนาะ ทิวข้าวเขียวๆแบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ กับบรรยากาศเนาะการเดินทาง นี่นะครับ สีเขียวแบบนี้นี่ทำให้สบายใจนะครับเพื่อนๆเนาะ บางครั้งก็ ทำให้เรานึกถึงนะครับ บ้านเนาะต่างจังหวัดเนาะ อย่างนาโอเนี่ยก็มาเห็น พื้นที่ที่มันเป็นสีเขียวแบบนี้เป็นท้องทุ่งนาแบบนี้นาโอก็คิดถึงนะครับ บ้านที่ต่างจังหวัดเนาะ จากที่เราอยู่ในเมืองเนาะทุกวันเนาะก็ไม่ได้มี ภาพเขียวๆแบบนี้เนาะ ของทุ่งนาเนาะ พอเราได้ออกมานอกเมืองเนาะ เราเห็นภาพแบบนี้เราก็นึกถึงนะครับ บ้านเกิดที่เราเคยอยู่นะครับ ที่ต่างจังหวัดนะ นี่นะครับ ข้าวกำลังออกรวงเลย อีกประมาณ เดือนหนึ่งก็น่าจะเก็บเกี่ยวนะครับเนี่ย เพราะว่ามัน ออกรวงแบบนี้แล้วเนาะ เขียวไปหมดเลยนะครับ ก็อย่างแปลง ด้านหลังนาโอเนี่ยก็ เป็นแปลงนาข้าวที่สวยมากเลยครับเท่ากันหมดเลยเนาะตรงนี้เนาะพื้นที่เขาสวยมากนะครับ อยู่นี่นะครับ อยู่แถวแถวอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ ลาดหลุมแก้วเนาะ บริเวณข้าวสวยๆแบบนี้เนี่ย ส่วนมากแล้วคนที่นี่เขาจะทำนาข้าวทั้งนั้นเลยนะครับเพราะมันจะเป็น ที่ราบแล้วเขาจะมีคลองเนาะ มีคลองส่งน้ำอยู่เนาะเขาสามารถสูบขึ้นมาทำนาได้ตลอดปีนะครับบริเวณนี้เนาะ อำเภอลาดหลุมแก้ว นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ กับ นาข้าวที่ บริเวณชานเมืองเนาะ ถ้าอยู่ในเมืองจริงๆก็ไม่ได้เห็นแบบนี้นะครับภาพบรรยากาศแบบนี้เราจะไม่ได้เห็นนะครับ วันนี้นาโอเดินทางออกมานอกเมืองเนาะชานเมืองเราก็ มาได้ดูบรรยากาศนาข้าวแบบนี้เนาะให้เพื่อนๆได้รับชม ปกติแล้วนาโอก็เดินทางเข้าในเมืองอย่างเดียวเนาะ วันนี้ได้ออกมานอกเมืองก็ ให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศนะครับ นาข้าวเนาะ โอเคนาโอก็จะปิดคลิปไว้ตรงนี้นะครับกับบรรยากาศสวยๆนะครับบริเวณ นาข้าวที่อำเภอลาดหลุมแก้วเนาะ เจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ